ความมั่งคั่ง ด้านความรู้กับธุรกิจกฤษณา เป็นยังไงนะคะ เราก็มาดูกันแล้วกันว่า ธุรกิจกฤษณากุ้งบอกแล้วว่าเป็นการประกอบธุรกิจในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายนะคะหรือว่า MLM นี่แหละ วันนี้กุ้งพูดเต็มปากเต็มคำเลย เพราะว่ากุ้งได้มีความรู้จริงๆกับธุรกิจนี้แล้วมันทำให้กุ้งอินนะคะกับธุรกิจเครือข่ายมากๆ เพราะมันมีเหตุผลหลายอย่างนะคะเข้ามาแล้วสามารถตอบโจทย์ตัวเองได้ก่อนอันดับแรกนะคะกุ้งก็บอกว่ากุ้งก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่เห็นแก่ตัวเหมือนกันที่ต้องการสุขภาพที่แข็งแรง บอกเลยว่าต้องการมากๆเลยนะคะนั้นเราต้องตอบโจทย์ตัวเราก่อนนะก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นเอาง่ายๆเลยนะตอบโจทย์เรื่องสุขภาพก็คือมีอาหารดีๆนะคะมีอาหารเสริมดีๆเอาไว้ให้เรากินป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราดีแล้วเรามีสุขภาพที่ดีนะคะร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพจิตเราก็ดี เราจะทำอะไรก็ได้ทีนี้นะคะจะเพิ่มเติมความรู้ยิ่งดีเลย สมองปลอดโปร่งนะคะเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา กุ้งเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อยู่แล้วนะคะแต่ไม่ค่อยอ่านหนังสือค่ะชอบ ประสบการณ์ตรงค่ะ <laughs> บอกเลยว่าชอบประสบการณ์ตรงนะคะอยากรู้เรื่องนี้ไปเลยบุกเลยนะคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายไปเลยไปฟังเลยนะคะไปทำเลยทำให้เห็นกับมือเลยกับตาตัวเองว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกอย่างนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นความมั่งคั่งเรื่องความรู้เนี่ยนะคะมันทำให้พอเรามีร่างกายแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะมันก็ทำให้กุ้งเนี่ยได้พยายามศึกษาความรู้นะคะเอาเลยว่าธุรกิจ MLM เนี่ยเครือข่ายเนี่ยนะคะมันมีอะไรที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยที่จะอยู่กับมันได้แบบมีความสุขได้นะคะทุกอย่างกุ้งบอกเลยว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นข้อเสียที่เขาพูดกันเยอะแยะมากมายเนี่ยที่เขาเห็นกันเนี่ยมันใช่หรือเปล่าต้องพิสูจน์ก่อน นะคะพอพิสูจน์เสร็จปั๊บเราก็อ้าวมันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดตรงไหนมันเป็นที่เขาพูดตรงไหนอันที่เขาพูดเพราะอะไรที่เขาไม่พูดเพราะอะไรที่เขาไม่เป็นแบบนั้นหรือเป็นแบบนี้มันเพราะต้องมีการอะไรคะ วิเคราะห์วิจัยด้วยตัวเราเองนะคะไม่ต้องมาให้ใครเลยบอก เพราะกุ้งจะไม่เชื่อใครง่ายๆถ้ากุ้งยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเป็นคนแบบนี้นะคุณก็เหมือนกันอย่าให้ใครมาพูดอะไรเพื่อที่จะ โน้มน้าวใจคุณไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นโดยที่คุณยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ธุรกิจนี้นะคะ บอกเลยว่ากุ้งสามารถสะสมข้อมูลหรือว่าความรู้เนี่ย ทั้งรู้ลึก แล้วก็รู้กว้างได้มากที่สุดเลย นอกจากเวลานะคะที่เรามีจะจำกัดแต่ว่าเราสามารถสะสมเวลาได้เนี่ยเรายังมีเวลานะคะที่เหลืออีกเยอะเลยเมื่อเราสะสมเวลาได้เรามีเวลาที่เหลืออีกเยอะเลยเอามาทำอะไรมาสะสมข้อมูลความรู้รู้ลึกและรู้รอบนี่แหละเรื่องของธุรกิจเรานะคะเพราะฉะนั้น อันดับแรกกุ้งจะเป็นคนชอบท้าทาย <laughs> ที่คุณบอกว่าไม่ชอบ เพราะอะไรนะคะแล้วก็ที่บอกว่าชอบเพราะอะไร ที่บอกว่าทำเพราะอะไรไม่ทำเพราะอะไรมันจะท้าทายกับกุ้งมากแต่ที่บอกว่าไม่ทำเนี่ยกุ้งยิ่งท้าทายเลยนะคะจึงหาให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมามันใช่หรือเปล่า ก่อนพอพิสูจน์แล้วโอ้โหมันเป็นข้อมูลของตัวเองละแสดงว่าเรารู้ลึกละ ใช่ไหมฮะเป็นข้อมูลของเราเองนี่คือข้อมูลจริงแล้วนะคะข้อมูลจริงที่เราได้ประสบการณ์ตรงเนี่ย เราถึงบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ กุ้งนะคะจะให้คุณนะคะวิเคราะห์วิจัยนะคะไม่ใช่แค่ได้ฟังมาเท่านั้นแต่มันต้องลงมือทำให้เห็นก่อน ว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือว่าไม่เป็นอย่างที่เขาพูดจริงอย่าเพิ่ง เบาค่ะอย่าเพิ่งหูเบานะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเราอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเอง แค่ได้ยินคนอื่นเขาพูดนะคะเราอย่าปิดกั้นตัวเองแค่เห็นคนนั้นก็ทำแค่ไม่กี่นาที ที่คุณเดินผ่านใช่ไหมคะอย่าตัดสินใครอะไรยังไงแค่คุณได้ไปเห็นแวบเดียวใช่ไหมคะ คุณยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นเลย อย่าตัดสินเขานะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยที่เราต้องทำ กับธุรกิจนี้นะคะที่สะสมได้เนี่ยกุ้งบอกว่าความรู้เนี่ยแบบเยอะมากเลยทุกวันนี้ยังเรียนรู้ไม่จบเลย ยังเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะสนุกมากค่ะก่อนหน้านี้ทำออฟไลน์นะคะเจอผู้คนมากมายเอ๊ะเราก็อยากสะสมผู้คน เราต้องเผชิญหน้ายังไงนะคะไอ้คนนั้นใจดีไอ้คนนี้โมโหอยู่ไอ้คนนี้อารมณ์เสียอยู่ไอ้คนนี้อารมณ์ดีอยู่ไอ้คนนี้ชอบเราไอ้คนนี้ไม่ชอบเราเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะเป็นอะไรที่ ท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่มันทำให้เราสะสมข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งทำเยอะเรายิ่งต้องมีข้อมูลหรือว่ามีความรู้เนี่ยค่ะรอบตัวเราเยอะขึ้น นอกจากเรารู้ลึกเรื่องเฉพาะธุรกิจเราแล้วนะคะธุรกิจเรานี่ต้องรู้ลึกก่อนนะคะแล้วก็รู้รอบปัจจัยต่างๆที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยค่ะ มันอะไรฮะมัน success หรือไม่ success นะทำให้ธุรกิจเรามีผลกระทบไม่มีผลกระทบนะคะเราต้องรู้ด้วยรู้รอบคนอื่นก็ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น การรู้ลึกรู้รอบเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะมาสะสม อะไรต่างๆตามมาของเรานั่นเองนะคะรู้ลึกก็เรื่องรู้เรื่องธุรกิจเราศาสตร์ของการทำธุรกิจนี้ที่เขาทำสำเร็จมาเขาทำยังไงศาสตร์ของการทำธุรกิจนี้ที่เขาทำไม่สำเร็จมาเป็นยังไง รู้ลึกก่อน นะฮะและจริงๆแล้วเราต้องทำยังไงต้อง discuss มาเป็นวิธีการของเรานะพอ discuss มาเป็นวิธีการของเราปั๊บเราก็ทำวิธีการของเราไปสำเร็จเดินต่อไม่สำเร็จย้อนกลับมารู้ใหม่ <laughs> ศึกษาใหม่ลงมือทำใหม่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะทำทุกวันทำทุกวันไปเรื่อยคุณจะมีแนวทางของคุณเองและตอนนั้นแหละค่ะคุณจะสำเร็จกับทุกๆก้าวที่คุณเดินกับธุรกิจนี้ บอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากๆที่เราจะมัน ไม่มีอะไรแล้วค่ะที่จะให้เรามานั่งสะสมข้อมูลความรู้นะคะบอกเลยค่ะก่อนหน้านี้กุ้งทำงานประจำมา10 กว่าปี ไม่มีเวลาหรอกค่ะที่จะไปนั่งหาข้อมูลอย่างอื่นนอกจากงานที่เราทำตรงหน้าแค่รู้แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องไปรู้เยอะรู้มากก็ อะไรฮะคนสูงกว่าเราเขาก็ว่าอีกรู้เยอะอะไรนั่นอีกนะคะก็โดนตาหน้าอีกเยอะแยะมากมายเลยเจอมาเหมือนกันค่ะ10 กว่าปีนะคะพนักงานประจำเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะพอมาทำธุรกิจส่วนตัวโอ้โห ไม่เจอแบบนั้นจะเจออีกแบบนึงค่ะปวดหัวมากต้องบริหารมันทุกเรื่อง <laughs> ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบตั้งแต่แม่บ้านยัน CEO นะคะถ้าธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะแต่นี่คือธุรกิจเครือข่าย เราไม่ต้องมาทำทั้งสองอย่างนั้นเลยค่ะแต่เราทำอีกแบบนึง เป็นธุรกิจเราเหมือนกันเราต้องไปยุ่งเรื่องนู้นเลยที่เราไม่อยากยุ่งเรายุ่งแค่เรื่องเดียวที่บอกแล้วไงว่ามาสะสมข้อมูลและความรู้ยิ่งรู้ลึกรู้รอบเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีประโยชน์ต่อธุรกิจเรามากเท่านั้น และเรายิ่งได้ขยายตัวเองมากเท่านั้นเมื่อเราขยายความรู้เท่าไหร่นั่นแหละค่ะผลลัพธ์ของเราก็จะตามเรามาตามที่เราได้ขยายความรู้ไปขยายค่อยๆขยายค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์เกิดจากอะไรฮะผลลัพธ์เกิดจากอะไรความสามารถของเรานะคะทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะมันมีความสุขแล้ว แฮปปี้กับสิ่งที่เราสำเร็จมาได้แบบเป็นอย่างดีเลยเพราะนั้นมาสะสมความมั่งคั่งด้านความรู้ลึกและรู้รอบกับธุรกิจนี้ ที่กฤษณาอินเตอร์กันค่ะ